สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับหัวข้อ สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชานาฏศิลป์กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่องสร้างสรรค์การเคลื่อนไหว ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการเคลื่อนไหวมากมายเลย เช่น วิ่ง กระโดด และออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกายสามารถนำไปใช้ประกอบเพลงหรือเรื่องราวต่างๆที่ใช้ในการแสดงได้ดังนี้ หนึ่ง การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง สอง การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ สาม การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆ และ สี่ การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์ที่กำหนดให้ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบท่าทางของสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามเหตุการณ์ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน โดยการแสดงกิริยาท่าทางเหล่านั้น จะต้องให้ผู้ชมเข้าใจผู้แสดงมากที่สุด ตัวอย่างการเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง อ่า นักเรียนเห็นไหมคะว่าท่าที่ teacher ทำเนี่ยน่าจะคือท่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือท่ากวาง เห็นไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ ชูสองนิ้วแบบ teacher เลย นิ้วชิดติดกันนะคะ อันนี้คือเรียกว่าท่ากวาง ต่อไปท่านี้คือท่าอะไรคะ ท่าม้า อ่า เห็นไหมคะนักเรียนกำมือหลวมๆนะคะ ทำแบบ teacher เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าม้า แล้วท่านี้ล่ะ คือท่าอะไรเอ่ย อ่า คือท่าปลา อ่า ให้นักเรียนนะคะแบมือ และทำแบบ teacher เลยตามรูปเลยนะคะ เขาเรียกว่าท่าปลา แล้วท่านี้ล่ะคะ คือท่าอะไรเอ่ย ง่ายๆเลย ท่านกค่ะ อ่า ให้นักเรียนนะคะทำแบบ teacher ตามในรูปเลยนะคะ เขาเรียกว่าท่านก อ่า แล้วท่านี้น่าจะเป็นท่าอะไรนะ ท่าเก้าอี้นะคะ เหมือนตัวเราคือเก้าอี้ ต่อไปท่านี้น่าจะเป็นท่าอะไรคะ อ่า ท่าคนชรา นักเรียนลองทำตาม teacher เลยนะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว ท่านี้คือท่าอะไรคะ ท่าต้นไม้นะคะ นักเรียนลองทำตาม teacher เลยนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ การเคลื่อนไหวประกอบเพลง เป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้ภาษาท่าทางธรรมชาติ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และนาฏยศัพท์ให้เข้ากับบทร้อง จังหวะ และทำนองเพลง ซึ่งการเคลื่อนไหวประกอบเพลง อาจมีการออกแบบสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆให้ดูสวยงาม เพลงพระราชนิพนธ์ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ให้ปวงชนชาวไทย มีทำนองดนตรีและการบรรเลงเพลงด้วยวงดนตรีสากล เช่น เพลงชะตาชีวิต
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปองคนปราณี
เพลงลมหนาว
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม
เพลงพรปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ในวันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงพระราชนิพนธ์กันนะคะ ชื่อเพลงพรปีใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการอ่านเนื้อเพลงพรปีใหม่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่านตาม teacher ทีละบรรทัดนะคะ มาเริ่มกันเลย สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขศรี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ผองชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ ต่อไปเรามาลองเข้ากับเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้ลองฝึกร้องไปกับคุณครูเขาแล้วนะคะ คราวนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนแล้วก็สั่งงานเด็กๆนะคะ ในวันนี้ ให้เด็กๆนะคะ คัดลอกเพลงพรปีใหม่ลงไปในสมุดของตนเองนะคะ เขียนให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ให้นักเรียน อัดคลิปวิดีโอนะคะ การร้องเพลง เพลงพรปีใหม่นะคะ ซึ่งเด็กๆได้ร้องตามตัวอย่างเมื่อเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ กติกาของคุณครูนะคะ ก็จะบอกว่า ให้นักเรียนร้องสดนะคะ ไม่ต้องมีซาวด์ดนตรีประกอบนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนบางคนนะคะนำซาวด์ดนตรีเข้ามาประกอบกับการร้องแล้ว แล้วตนเองร้องเสียงค่อยนะคะ เสียงเบาจนเกินไป ไม่สามารถได้ยินเสียงของนักเรียนได้ชัดเจนนะคะ หรือบางคนนะคะ ไม่ได้เอาแค่ซาวด์ดนตรีเข้ามานะคะ แต่ว่าเอาเป็นเพลงที่มีคนร้องเข้ามาร่วมด้วยเลยนะคะ ก็จะทำให้ครูไม่สามารถฟังเสียงของนักเรียนได้ชัดเจน ดังนั้นแล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่นักเรียนจะต้องส่งครูก็คือเป็นการร้องสดเลยนะคะ ไม่ต้องนำซาวด์ดนตรี หรือเอาเพลงเข้ามาประกอบแต่อย่างใดเลยนะคะ ให้เวลาเด็กๆได้ฝึกซ้อมกันนะคะ พร้อมแล้วส่งคลิปคุณครูได้ไม่เกินสัปดาห์หน้านะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ